สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับรถไถดัดแปลงนะครับคันนี้นะครับเข้าร่องอ้อยนะครับตอนนี้อยู่พื้นที่งานจริงนะครับผมคันนี้ความกว้างอยู่ที่แปดสิบสี่เซนนะครับ เป็นโครงสยามนะครับ เดินหน้าสามเกียร์นะครับเครื่องเป็น สิบสองจุดห้า แรงแมกนัมนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับผม อ่านี่นะครับ ตอนนี้ก็เอาปุ๋ยลงนะครับ นี่นะปุ๋ยก็ลงมาอยู่นะครับแต่ว่ามันมีจังบางจังหวะที่มันไม่ฝังเพราะว่าฝั่งนี้มันสูงกับมันต่ำนะครับมือใหม่ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ชำนาญนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับอีกหน่อยก็ชำนาญนะครับ ถ้ากดลงมันก็ไม่เห็นปุ๋ยนะครับมันจะไม่เห็นปุ๋ย นี่ผมจะให้ดูนี่นะครับ นี่เม็ดขาวๆนี่นะครับเม็ดขาวๆนี่นะครับ โอเคนะครับพอดีนะฝังพอดี ก็คันนี้ก็จะมี ฝังปุ๋ยนะครับ แล้วก็เป็นตัวพ่นยานะครับพ่นยา พ่นยาทางใบนะครับ ก็จะเป็นถังประมาณเจ็ดสิบลิตรนะครับก็เดี๋ยว ทดสอบให้ดูกัน นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่งานจริงเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาเยอะนะครับว่าอยากเห็นพื้นที่งานจริงนะครับก็เอามาทดสอบพื้นที่งานจริงให้ดูกันแล้วนะครับ ถังปุ๋ยไอตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลครับน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าชำนาญน่าจะเกียร์สองเลยนะครับ แต่ว่าก็วิ่งเกียร์หนึ่งไปก่อนนะครับไอตัวมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนรถยนต์นะครับ นี่นะครับปุ๋ยมันก็จะออก สองฝั่งนะครับสองฝั่ง จะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วในการวิ่งรถด้วยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าอยากให้มันช้ากว่านี้เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนเฟือง ได้นะครับ ผมใช้เฟืองของมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นพวกอะไรหาได้นะครับบีบร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่ถ้าเป็นของผมอีกคันหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่เซนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่คันนั้นมันเป็น โครงเกียร์ของทะเลทองนะครับ โครงเกียร์ทะเลทอง เป็นยางหลังบางเอลนะครับยางหน้าก็เท่ากันเนี่ยครับยางขอบสิบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยางหลังถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา เวลาหน้ายางมันใหญ่นะครับหน้ายางมันใหญ่ ก็คือถ้าเราเอาไปไถสวนไถนาที่ในสวนนี้มันไม่มีน้ำเนี่ยดินชุ่มหน่อยนึงแบบแบบแบบเนี้ยแบบป่าอ้อยเนี่ยที่เรากำลังดูอยู่ ผมว่ามันก็ไถได้ครับ เพราะว่าคันนี้ก็มีผานมาด้วยนะครับก็คือ เอาผานสองใบนะครับไปดัดแปลงใส่ให้ด้วยนะ ใกล้หมดแล้วนะครับ หมดนี้น่าจะเดี๋ยวรอพ่นยานะครับ ถ้าสนใจแบบไหนก็ติดต่อ พูดคุยกันมาได้นะครับเพราะบางครั้งผมก็ ผมก็ไม่ค่อย คือ เข้าใจอุปกรณ์การเกษตรนะครับแต่แต่ถามว่าถ้า เอาหัวข้อมาให้อาจจะอาจจะคิดร่วมกันอะไรประมาณนั้นนะครับผม คือคิดร่วมกันนะครับทำร่วมกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับเกษตรโดยตรงนะครับ รอบนี้มาลองฉีดหัวพ่นนะครับลองหัวพ่นฝั่งนู้นปรับยังไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเร่งแรงมันก็พุ่งแรงนะครับ เร่งช้าก็พุ่งช้านะครับผมไม่ได้ทดมุ่งเร่นะครับ ถ้าเราอยากเร่ง ช้าๆเราแรงๆก็ทดมุ่งเร่ลงไปครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็อันนี้ความกว้างรวมทั้งสองฝั่งสามเมตรนะครับแต่ก็ปรับได้นะครับตัวปรับนะครับสวิง ได้นะครับ ให้แคบลงกว่านี้ก็ได้นะครับ มันจะมีตัว ลูกเตะสายพานนะครับให้ปั๊มทำงานนะครับกับให้ปั๊มหยุดงานนะครับ อันนี้ก็คือเขาหย่อนลูกเตะลงไปนะครับ เดี๋ยวรถไถเดินตามนะครับ นี่นะครับลูกเตะมันนะครับ ก็จะมีเบรกในตัวนะครับตัวลูกเตะนะครับ ถังน้ำอยู่ข้างหลังนี้ประมาณเจ็ดสิบลิตรนะครับ รถหน้าไม่ลอยนะครับผมว่าร้อยลิตรก็น่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้จะให้หัวเอียง ลงอีกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ มันจะมีตัวล็อกใส่เอียงสี่ห้าองศาลงมาอยู่นะครับ ก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ